มีใน ใบลานใน พระบาลี จังกล่าวถึงนางเน โสนา ภิกขุณีประวัตินางมี นี่แต่เดิมมา นี้ก่อนที่นางจะอุปสมบทถึงเสียงปรากฏก็ในพระศาสนา นางมีบุตรี มาและบทตราจะ มาขนามเม ได้หลายคนรวมทางโลกเล็ก และโลกใหญ่ ทั้งโลกหญิงชาย โดตับซ้อนรวมโลกหญิงชายได้14 คนนะไม่ยากไม่จนนิ่งนะประมาณนี้ อีกทางนาสมบัติ กองบอ ลิงบุญเทียบเท่า